ผีตานีเป็นผีที่อยู่ในตำนานพื้นบ้านของไทย มีลักษณะเป็นวิญญาณผู้หญิง ที่สิงสถิตอยู่ในต้นกล้วยตานี ซึ่งเป็นกล้วยพันธุ์หนึ่ง ที่มีผลใช้รับประทานได้ แต่ต้นกล้วยมักไม่ออกเครือบ่อยนัก ผีตานีถือเป็นผีที่มีความเกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิต ในชนบท โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีกล้วยตานีขึ้นอยู่ กล้วยตานีเป็นพันธุ์กล้วยที่มีความงาม และลักษณะเฉพาะอันโดดเด่น ลำต้นของกล้วยตานีมีลักษณะสูงและตั้งตรง ใบของมันยาวเป็นสีเขียวเข้มสวยงามเรียกกันว่า ใบตอง โดยใบตองของกล้วยตานีมีความแข็งแรงและเหนียวเป็นพิเศษ ไม่แตกหรือหักง่ายจึงถูกนำมาใช้ในวิถีชีวิตของคนไทยในอดีต เช่นใช้ห่อข้าวของ ห่ออาหาร หรือทำภาชนะธรรมชาติสำหรับบรรจุของ อย่างไรก็ตามผลของกล้วยตานีกลับไม่เป็นที่นิยมรับประทาน เนื่องจากกล้วยตานีมีเมล็ดมากจนทำให้เนื้อกล้วยแข็งและไม่น่ากิน การบริโภคผลกล้วยตานีจึงมักอยู่ในรูปแบบของผลอ่อนที่นำมากินกับน้ำพริก ความพิเศษของกล้วยตานีที่ไม่เหมือนกล้วยพันธุ์อื่นๆ ทำให้กลายเป็นต้นไม้ที่เต็มไปด้วยความลี้ลับและน่าสนใจ นางตานี ผีในตำนานที่สิงอยู่ในต้นกล้วย การที่กล้วยตานีมีลักษณะโดดเด่นเช่นนี้ ทำให้ผู้คนในอดีตเกิดความเชื่อว่ามีนางไม้ หรือวิญญาณผู้หญิงสิงอยู่ในต้นกล้วยตานี ซึ่งเป็นที่มาของตำนานนางตานีที่เล่าขานกันมานางตานีมักถูกจินตนาการให้เป็นหญิงสาวสวย มีผมยาวนุ่งห่ม ด้วยผ้าสีเขียวอ่อนหรือสีตอง ซึ่งเข้ากับสีของต้นกล้วยที่เธอสิงอยู่ ลักษณะของนางตานีที่น่าหลงใหล และมีเสน่ห์เช่นนี้ ทำให้เธอเป็นที่จดจำในฐานะผีสาวสวยในนิทานพื้นบ้าน ถึงแม้นางตานีจะมีภาพลักษณ์สวยงาม แต่ในตำนานก็ไม่ได้ระบุว่าเธอเป็นผีที่ดุร้ายหรือชอบทำร้ายผู้คน นางตานีเพียงแค่แสดงตนเพื่อให้คนกลัวเท่านั้น การปรากฏตัวของเธออาจทำให้ใครบางคนหวาดกลัวได้แต่ไม่เคยมีเรื่องเล่าว่าเธอทำร้ายหรือให้คุณแก่ใครเป็นพิเศษ การที่ผู้คนเชื่อว่ามีนางตานีสิงอยู่ในต้นกล้วย จึงเป็นการผสมผสานระหว่างความเชื่อเรื่องผีและธรรมชาติที่มีเอกลักษณ์ของต้นกล้วยตานี อุบายเพื่อป้องกันการปลูกกล้วยตานีในบ้าน แม้ว่ากล้วยตานีจะมีคุณสมบัติที่โดดเด่น แต่คนไทยในอดีตกลับไม่นิยมปลูกกล้วยตานีในบริเวณบ้าน ความเชื่อนี้อาจเป็นเพราะต้นกล้วยตานีมีลำต้นสูงใหญ่ เติบโตเร็ว และกินพื้นที่มาก หากปลูกใกล้บ้าน อาจทำให้พื้นที่ใช้สอยถูกเบียดบัง เชื่อว่ามีนางตานีสิงอยู่ในต้นกล้วย จึงอาจเป็นอุบายอย่างหนึ่ง ที่ทำให้คนไม่ปลูกกล้วยตานีใกล้บ้าน เพื่อลดปัญหาด้านการจัดการพื้นที่ นอกจากนี้ต้นกล้วยที่มีใบหนาทึบและสูงชะลูดก็มักถูกมองว่าเป็นที่หลบซ่อนของสิ่งลี้ลับในยามค่ำคืน การมีนางตานีสิงอยู่ในต้นกล้วยจึงเพิ่มความลึกลับและน่ากลัวให้กับกล้วยตานีทำให้ผู้คนยิ่งไม่กล้าปลูกใกล้บ้านมากขึ้น การสร้างเรื่องราวเกี่ยวกับนางตานีสะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างธรรมชาติและความเชื่อทางจิตวิญญาณในวิถีชีวิตของคนไทย การผสมผสานนี้สร้างสรรค์เรื่องราวที่เต็มไปด้วยจินตนาการและความลึกลับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับประวัติตำนานผีตานี ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังช่องของเรามาโดยตลอดนะครับ การสนับสนุนจากคุณคือพลังสำคัญที่ทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์เนื้อหาที่น่าสนใจและสนุกสนานยิ่งขึ้นถ้าคุณชอบเนื้อหาที่เราได้แบ่งปันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ทุกครั้งที่คุณกดติดตามหรือแชร์เราจะรู้สึกยินดีและขอบคุณอย่างยิ่ง เพราะมันช่วยให้ช่องของเราเติบโตและสามารถสร้างคอนเทนต์ดีๆเพื่อทุกคนได้มากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังเป็นสัญญาณบอกว่าเรากำลังมาถูกทางในการมอบความรู้ความบันเทิงและแรงบันดาลใจให้กับคุณ สำหรับเรื่องหน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามต่อไปนะครับเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจและตื่นเต้นรอให้คุณค้นพบอยู่วันนี้ขอขอบคุณอีกครั้งและขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ